กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ พบกันอีกครั้งครับกับ Likeเหตุ Stadium เช่นเคยครับกับการอัปเดตตารางคะแนนไทยลีกทั้งไทยลีกหนึ่งแล้วก็ไทยลีกสองครับผม แล้วก็ฤดูกาลใหม่นี้ก็เพิ่มเติมด้วยไทยลีกสามตามที่ขอกันมาครับ หลังจากเงียบหายไปสักพักหนึ่งครับ ก็วันนี้ก็จะมีอัปเดตมาให้ติดตามกันนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับแชมป์ไทยลีกหนึ่งครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไทยลีกสองครับลำพูนวอริเออร์แล้วก็ไทยลีกสามครับอุทัยธานี FC หลังจากเงียบหายไปนานครับก็เอออย่างที่หลายคนบางคนจะทราบกันนะครับ เมื่อฤดูกาลที่แล้วก็มีการสะดุดนิดหน่อยครับ เนื่องจากคอมพิวเตอร์เสียนั่นเอง ฤดูกาลนี้ก็ทำการ ซ่อมแก้ไขแล้วก็ทำใหม่เพื่อรองรับฤดูกาลถัดไปเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาอย่างฤดูกาลที่แล้ว ก็ต้องขออภัยในความผิดพลาดไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาครับ เรามาดูอัปเดตที่ผมจะนำเสนอกันนะครับผม อัปเดตแรกครับก็จะเป็นไทยลีกหนึ่งครับผมก็ ทีมที่ได้เลื่อนชั้นขึ้นมาจากไทยลีกสองครับนำโดยลำพูนวอริเออร์แชมป์ไทยลีกสุโขทัย FC รองแชมป์ไทยลีกแล้วก็ลำปาง FC ครับจากการเพย์ออฟรอบสุดท้ายกับตราด FC ซึ่งบอกเลยว่าโคตรดราม่าครับผมสำหรับผมครับผมลำปาง FC ครับนัดแรกครับเปิดบ้าน เสมอกับตราด FC ไปสองประตูต่อสองครับโดยการถูกนำก่อน สองศูนย์ แล้วก็ตามตีเสมอ สองสอง แล้วก็นัดที่สองครับไปแข่งที่บ้านตราดครับซึ่งถูกนำไปสามประตูต่อหนึ่งครับห่างสองประตูแต่ก็เหลือเชื่อครับตามตีเสมอได้ สามสาม ทำให้ลำปาง FC ครับเขี่ยว่าที่แชมป์ไทยลีกสองฤดูกาลที่แล้วไปอย่างน่าเหลือเชื่อครับผม ตามด้วยไทยลีกสองครับก็แน่นอนครับผมทีมที่ร่วงมาจากไทยลีกหนึ่งครับก็จะมีสุพรรณบุรี FC สมุทรปราการซิตี้แล้วก็เชียงใหม่ยูไนเต็ดครับผม ส่วนสามทีมจากไทยลีกสามครับที่ได้เลื่อนชั้นขึ้นมาไทยลีกสองก็จะนำทีมโดยอุทัยธานี FC แชมป์ไทยลีกสามกระบี่ FC รองแชมป์แล้วก็นครศรียูไนเต็ดครับ และอัปเดตสุดท้ายครับแต่ไม่ท้ายสุดครับผมก็เป็นไทยลีกสามที่ขอกันมาครับ โดยไทยลีกสามครับก็จะมีทั้งหมดหกโซนครับโดยจะมีโซนเหนือโซนตะวันออกโซนกรุงเทพโซนตะวันตกโซนใต้และก็โซนอีสานครับ เรามาเริ่มกันที่โซนกรุงเทพครับจะมีทั้งหมดสิบสี่ทีมอ๋ออัปเดตนิดนึงครับผมผมก็ ต้องทำความเข้าใจนิดนึงครับผมอันดับที่สิบสี่ครับหรือโซนที่เป็นโซนสีแดงครับก็จะเป็นทีมที่ร่วงชั้นซึ่งฤดูกาลที่แล้วครับโซนสีแดงก็จะยังไม่ร่วงชั้นเนื่องจากมีการปรับแผนครับผมซึ่งหลายๆคนก็ยังไม่ทราบครับโดยการรวมควบรวมไทยลีกสามแล้วก็ไทยลีกสี่ไว้ด้วยกันแล้วก็ มีสถานการณ์โควิดเข้ามาครับทำให้ฤดูกาลที่แล้วครับยังไม่มีการร่วงชั้นแต่ยืนยันแล้วนะครับฤดูกาลนี้โซนสีแดงที่ยังมีชื่ออยู่ร่วงชั้นไปเล่นอเมเจอร์ลีกแน่นอนครับผม ตามด้วยโซนตะวันออกครับก็จะมี สิบสอง ทีม โซนตะวันตก สิบเอ็ด ทีม โซนเหนือ สิบสอง ทีม โซนอีสาน สิบสาม ทีม และก็โซนใต้ สิบสาม ทีมครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลครับตารางไทยลีก สาม ก็ยังไม่อัปเดตล่าสุดครับ เพราะ ต้องอย่างที่กล่าวไปข้างต้นครับ ทีมที่โซนสีแดงทั้งหมดทั้ง หก โซนก็จะร่วงชั้นไป แล้วก็ต้องหาทีม มาแทนทีมที่เลื่อนชั้นไปเล่นไทยลีก สอง อีก สาม ทีม ซึ่งทั้งหมดก็จะเลื่อนชั้นขึ้นมาจากอเมเจอร์ลีก เก้า ทีม อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าจะเป็น เก้า ทีมหรือเปล่า ตารางแต่ละโซนจะขยับยังไงก็ต้องรออัปเดตกันต่อไปครับ ซึ่งสุดท้ายนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณครับทุกกำลังใจที่ร่วมกด Subscribe กดไลค์แล้วก็ทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาพูดคุยกันครับ ซึ่งสุดท้ายนี้ครับก็ต้องขอ กล่าวลาแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับผู้มาใหม่ครับก็ร่วม สนับสนุนการทำคลิปง่ายๆครับด้วยการกด Subscribe ให้กำลังใจด้วยการกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดต คลิปตารางคะแนนไทยลีกครับผม แล้วก็อย่าลืมครับร่วมคอมเมนต์เข้ามาติชมเพื่อเป็นกำลังใจหรือให้ปรับปรุงอะไรก็แล้วแต่ครับผมที่กับผมจะสามารถทำได้ครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอลาแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกกำลังใจสวัสดีครับ